อันเป็นการป่าและออกไปล่าสัตว์อื่นได้
ครับเกษตรอีสานขนานแท้พาพี่น้องเบิ่ง
เอาเถอะ
ข้าวเหนียวพันธุ์น่าน 59 แล้วครับเด้อ
แต่ขอพักก่อนละ ถ้าเขากลับมาเราค่อยขอโทษกันทีหลัง
ปีนี้ เฮาปลูกน่าน59คือเก่าครับ
ผมกับ
ผมว่ามันได้
หลังหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ผลตอบรับปีที่ผ่านมาถือว่าโอเคนะครับ
เมื่อรู้
เนี่ย
ได้ยินเสียงคนเดินอยู่นอกกระท่อม
พันธุ์น่าน59
วิชิต
ครับ
สงสัยเจ้าของกระท่อมเขาจะกลับมา
มันสิย้อนแสงแน่ครับนี่
ข้าได้ยินเสียงคนข้างนอก
ย้อนแสงแน่
เจ้าชิดงัวเงียตื่น
เพราะเพิ่งให้ปุ๋ยไปครับ
ลุกมา
หญ้าก็บ่ทันตัดเลยครับ
ข้างนอกเหงาเหรอ
ของเฮาปลูกปีนี้
เออ ออกไปดูกันดีกว่า
ประมาณ2ไร่เลยครับเด้อ
เราสองคน
ข้าวน่าน 59 ว่าเฮาสิได้ผลผลิตออกมา
เดินออกจากกระท่อม หายไปกลาง และขอตัวเจ้าของ
กี่ถัง แต่ปีที่ผ่านมาปักดำลงห่าง
ตัว ผม
ห่างแล้วนั่น
เห็นอยู่ข้างนอกนั้น
ผลตอบรับก็ดีครับดีจำนวนต้นนะครับจำนวนต้นมันหน่อย
สภาพของพวกมันน่าขยะแขยง
เฮาก็เลยขยับเขาอีกปีนี้ว่าเอาจำนวนต้นมันหลายกว่าเก่า
น่ากลัวเป็นที่สุด ไอ้หนุ่มพวกเอ็งต้องตาย
แล้วก็ ว่ามันเป็นข้าวที่แตกกอดีครับ
ข้าหิวมานานแล้ว มาให้ข้ากินสักที
บ่สูง ประมาณ ไม่เกิน110เซนนะครับ
ผมกลัวจะถูกจับ ยกมือตาย
น่าน 59นี่
ซึ่งยิงส่งเดช เห็น
เพิ่ง
ไอ้แทนอยู่ไม่ได้แล้ว
เสร็จครับนี่เพิ่งดำเสร็จเพิ่งเอาน้ำเขา
พวกเอ็งจะหนีไปไหนพ้นมาให้ข้ากินซะเถอะ
นี่ เราก็จะมาเบิ่งอีกที่นึงว่ามันสิเป็นจังไดผมสิ
สถานการณ์ของผม
ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับ
ก็นอนย่ำแย่
ตัวนี้ปักดำก้อนหมูนะครับนี่
เราไว้ใจได้
ปักดำก่อนเพื่อนนี่
แย่แล้วไอ้แทนพวกมันเต็มไปหมดเลยเว้ย
แต่กอดีครับนี่ ดำทีนะครับดำที
แต่ก่อนที่ผม กับเจ้าชิดจะตกเป็นเหยื่อของพวกผีร้าย
ดำที
ลุงช้างก็ปรากฏตัวขึ้น
พอเฮาเบิ่ง
ไอ้ผีป่าหยุดกันแล้ว
แล้วก็ เข้าสูงคือผมเว้าสู่ฟังนะครับโอ
ลุง้ช้าง
ยลมครับถึงฤดูมันลมมันสิล
กำลัง ที่ทางบริกรรมคาถาลง
มมาแล้วผล
ก่อนที่จะคว้างเข้าไปใส่กลุ่มผีร้าย
ลัพธ์เขาออกมาคือ
ทันทีที่
บ่ได้
เตะ
เขาก็เลยหาพันธุ์ข้าว
สัมผัสกลุ่มผีร้าย
น่าน59มาปลูกครับ
พวกมันหวีดร้องโหยหวน
สิมีรสหอมนะครับข้าวพันธุ์อ่อนนุ่มครับ
ก่อนจะเรียก ด้วยเตะของลุงช้าง
ไม่แข็งครับมันเป็นตระกูลของกข6ครับ
แล้วพวกมันก็เลือนหายไปทั้ง
เป็นข้าวกข6พัฒนาสายพันธุ์มาให้มันเตี้ย
บ้าง
พัฒนาสายพันธุ์มาให้มันเตี้ย
ไม่เป็นอะไรหรอกครับ
ของเฮาประมาณปีนี้ 2ไร่ครับ
แล้วลุงช้าง ก็ ผมกับเจ้าชิด
ปีนี้2ไร่ออก มาจะได้กี่กระสอบ
จากแถวนี้เถอะ
จะได้กี่กระสอบนะครับ
ดี
คันแท้หน้าผมทีมีแต่ต้นไม้แหละครับย่างไปก็ ต้นไม้อันนี้น้ำ ต้นไม้หลายไม้แดงไม้ประดู่นะครับ
ดอกเท้าออกไปจากป่าแถบนั้นทันที
น่าน59ครับ เป็นหั่นเขา
ให้เราไป
น่าน 59เพราะว่าก็มีคนมาพันธุ์ไปปลูกน้ำหลายคนครับปีนี้ เพิ่นว่ามันลดต้นทุนมันเข้าบ่ล่มเวลา เก็บเกี่ยวก็ ใส่เครื่องตัดเอาครับ ใส่เครื่องตัดเอามันก็เลยง่าย ลดปัญหาการว่าจ้างงานแรงงานครับ เขา หญ้าก็กำลังขึ้นครับก็สิได้ ลงถอนครับบ่ได้ฉีดครับอยู่นี่ ถอนเอา ลงถอน ก็เอาน้ำเข้านี่เพื่อว่าให้ หญ้ามันซ่าครับการเจริญเติบโตซ่า กำลังเอาน้ำเข้าหน้าครับตอนนี้ ก็สิเป็นหน้าที่ เป็นแปลงที่มีต้นไม้หลายครับ <laughs> เป็นแปลงที่มีต้นไม้หลาย ห่มหลาย นี่ครับวิถีชีวิตเกษตรอีสานขนานแท้ แบบโบราณ หน้าก็ต้องมีต้นไม้ครับ อันนี้เป็นแปลงข้าวเจ้าครับนี่เป็นแปลงข้าวเจ้า แปลงข้าวเจ้านี่ข้าวเจ้าเขาเฮ็ดหลาย ก็บ่หลายครับก็ ประมาณเดียวกันกับข้าวเหนียวแหละครับ ประมาณเดียวกันกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าเขาก็ได้ พี่น้อง เพราะว่าผู้ใดอยากหันมาเปลี่ยนพันธุ์ข้าวใหม่ก็ลองมาใส่พันธุ์ข้าวนี่นะครับน่าน59เบิ่งเด้อครับเด้อมันต้นบ่สูงครับผลตอบรับตามที่ผม สอบถามกลุ่มที่ปลูกข้าวนำกันก็ ทุกคนก็ยกให้น่าน59แล้วครับผลตอบรับดี ว่าผลตอบรับออกมานี่ดีมากๆเลย เพราะว่ามันบ่ล่ม มันได้ข้าวทุกเม็ดครับ ถ้าเป็นข้าวกอข้าวหกต้นสูงของเก่าเฮานั่น เฮาแก้ปัญหาข้าวล่มบ่ได้ นี่ ผมถามหลายๆเจ้าครับที่เฮ็ดนำกันเขาเจ้าก็โอเค ให้เสียงเดียวกันเลยว่าน่าน59ตอบโจทย์ได้เลย แต่ว่า เฮาต้องเอาหญ้าให้มันได้บ่ให้หญ้าขึ้นครับเขาเจ้าฉีดยา ฆ่าหญ้าแต่ว่าผมบ่ได้ฉีดครับผม ใส่ถอนเอา เพราะว่าข้างบนเฮาก็เป็นสวน ปลอดสารครับ ปลอดสารแล้วก็เฮามาปลูกมานี่เขาทั้งใต้เฮาก็ เฮ็ดเอาว่าเฮาบริโภคเฮ็ดบริโภคเองครับบ่ได้ขายนี่ครับ ว่าเฮามีสวน มีข้าว มีควาย เฮาบ่ได้เน้นขายครับเฮาขาย พืชผลทางการเกษตรคือของในสวนนะครับ อันนี้ก็ปลูกน้อยนาครับน้อยนาเพิ่งปลูกครับนี่ ประมาณ10ต้นมั้งครับนี่10ต้นที่ปลูกไว้ น้อยนา เอา คลิปนี้เอาเบิ่งเขาซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยว มีการเปลี่ยนแปลงแบบใดผมสิ ลงให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับเด้อสุดท้ายนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับเด้อสวัสดีครับ